ลงมาแล้ว ว้าว Hot Blooded เลือดร้อน <laughs> เลือดร้อนหรือเลือดอุ่น
เออ
เรากดค้างเพื่ออ่านแชทได้นะ
กล่องข้างหลัง
แต่ไม่อ่านแล้วกัน เราเอาไปผจญภัยดีกว่า เราต้องตามหาของ 3 อย่างนะ ก็คือ skin ของ monster
เนื้อ
Gather Raw Crystal ชีคริสตัล
หนังเหรอ
แล้วก็อะไรอันหนึ่งอะ dominic โรสไม่ใช่ dominic toretto นะ
เดี๋ยวก็มีรถมัสแตงวิ่งมาแถวนี้หรอก <laughs> ไม่ใช่มัสแตงดิต้องดอชาร์เจอร์ดิ
แล้วก็บอกว่า ครอบครัว
Family
ไป
มีครอบครัวในที่นี้แล้วเหรอ
เฮ้ย ทุกที่มีครอบครัวหมดแหละ เฮ้ย มีปีศาจอยู่ข้างหน้าว่ะ เราควรทำไงกับมันดี
เราควรเดินผ่านไป
เราหายตัวใส่มันไปเลย แล้วก็ยิงอัดหน้ามัน โอ้โห มันเข้ามาจิ้มหน้ากู มันหยามกันเกินไปแล้ว ป้องกันไฟเหรอมึงอะฮะ ป้องกันไฟเหรอ ป้องกันไฟเหรอฮะ ตายซะ ตาย เกมมันก็มาให้อยู่แล้วนะว่าเราต้องไปไหน เพราะนั้นไม่ต้องกลัวหลงหรอกไป
<laughs> เออ พอเราไม่ต้องกดหลงปุ๊บเราก็จะแวะไง
เว้น แต่ว่าเราอยากฟาร์มก็แวะเอา
ไม่โดดไปขึ้น
น้องตายหลบไป
แต่เกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบอย่ายุ่งกับน้องตายจะดีกว่า
อย่ายุ่งกับน้อง น้องเขาไม่เคยทำอะไรให้เรา ทำไมเราต้องไปทำอะไรน้องด้วยฮะ
<laughs> แม่งแบบชีวิตจะหาไม่มันคือกระต่ายไหมอ๋อโอเค
ใช่ สวัสดีน้อง อย่าเผลอใช่นะ
ตัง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 อยู่ไหนวะ
อย่าเผลอใช่นะมึง
เออแม่งน้ำตาจะไหล เยอะ เอา
โอ้ย ข้างล่างเต็มเลย
ลง ข้างล่างเหรอ
เราหายตัวไปดีกว่า ไป surprise motherfucker มัน
เราไปผิดทางวะเนี่ย
เป็นไงล่ะ ตกใจดิ ตกใจดิ ฮะ
มาจุดเกิดเลยเฉยเลย เอาบอสไปอีกทางหนึ่ง เพื่อนครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ย เรามีฮิว กลัวอะไร
อ๋อ
อ้าว แล้วมานากูหมดตั้งแต่ว่าไหร่ เย่ level up ว่ะ
ติดต้นไม้อุ้ยแป๊บนึงนะบอสขอเปิดกล่องแป๊บ
ขอบคุณมากเลย
ตังค์ อุ้ยแมงป่องเหรอ
เลื่อย
หมุนชู
ปิวไปไหนวะน่ะ
เออ ร่างไร้วิญญาณแม่งก็เลยไม่มีกระดูก
เราอาจจะต้องทำตัวให้ชินกับการเปลี่ยนอาวุธ melee กับเปลี่ยนอาวุธปืนกันเพราะว่าแม่งอยู่คนละปุ่มกัน
คือ ต้องเรียกอะไรวะต้องฆ่า ไอตัวที่ ลูกน้องก่อนนะ
ล่ามโซ่เหรอฮะ
เออ แทงไป700ฟันหลังฟันหลัง
เรียบร้อย
ตัวใหญ่โผล่ไหม ไม่มีนะ
นี่ไง อันนี้คือ
หอมคุ้มครอง
อ๋อกล่อง ได้ Demon Rod มาอ๋อนี่ไงได้ Demon Rod มาแล้ว
เฮ้ย เออ
สับให้ตาย
กล่องมีกล่องแถวนี้
โบราณเขาว่าไว้เวลาสับปีศาจต้องสับให้ตาย
ไม่ใช่ตีงูเหรอวะ
ไม่มีงูเอ้ยตกชิบหายละแม่งแดดทีแม่งพุ่งลงไปเลย <laughs> แล้วประเด็นคือปุ่มแดดกับปุ่มเกมที่เราเล่นอยู่อะแม่งสึกเป็นปุ่มเดียวกันไงปุ่มเก็บของอะ เอกสู้ได้แล้วนี่
ตัวบักยักษ์ใหญ่ บักยักษ์ใหญ่เลยใหญ่
เดี๋ยวพรางตัวแป๊บนึง จะเข้าไปสับมัน
ไปไหนหรออ๋อเข้าไปเลยเข้าไปจิ้มที่ตูดมัน
เฮ้ย โอ้เป็นไงนะโคตรแรง
โอ้ โว้ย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  ชาร์จดาบ ล้ม เอาเดี่ยงแล้วเหรอ
ใช่เด้งแล้ว
ไรเว อันนี้ของ quest เหรอหรือเปล่าวะเพราะว่าเราเก็บไม่ได้
ของ quest หมดแหละ
ไอ้สีม่วงๆอ่ะ
นี่ อ๋อนี่คือ skin โอเค อ่ะทีนี้
ใช่ไหมของ quest ใช่ไหม
เราเหลือคริสตัลอีก2อัน เก็บของเรียบร้อยโอ้ยแมงมุมยักษ์โอ้โหต้องรอแล้วป่ะนะ
มันไม่อยู่บนหลังคาแล้วเหรอ
เฮ้ย มึง level up มึงไม่ต้องโชว์ให้เขาดูก็ได้
แบบโอ้โห ตัวใหญ่
เฮ้ย
เอาเรียกสมุนนี่
อ๋อมันมีเกราะโอเค
สับให้หมดเอ้ย
ไหนวะ
หมดยังไงดูโซ่เห็นโซ่เชื่อมปะ
ไหนลูกสมุน ยังหายไงอยู่ไหนวะ
อยู่ที่ตัวมันเลยเนี่ยใกล้ๆมันเนี่ย
ต้องไปอยู่ข้างในทำไมล่ะฮะมันตีไม่โดนเนี่ย
ยังอีกเหรอ เออหลุดสักที จะได้ยำให้เละไปไหนแล้ววะ
เรียบร้อย เฮ้ย
เออ
ได้ skill ใหม่มา projectile กระเป๋า projectile เกมนี้มันมีธนูด้วยไง
หนอ
อยากเล่นธนู
หีบหีบ เพราะหีบมันมีตังค์ต้องมาเปิด
ตังมันก็ได้น้อยช่วงแรก
อ่าฮะ แต่เก็บไปก่อน
ๆเอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อ
ตรงนี้อ๋อนี่ขึ้นทางนี้
โอเค
โดด เออ
ไป mission เราเสร็จแล้วต้องเก็บของอะไรไหม กล่อง
ก็ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีแล้ว
นี่ก็กล่อง มีกล่องตรงนู้นแต่ขี้เกียจเอาละ กลับบ้านเลยดีกว่า กลับเองนะเอกอันนี้ <laughs> ต้องกลับของใครของมันวาร์ปกลับแล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้ยกลับมาแล้วทำไมหิมะปกคลุมวะ <laughs> นี่กูไปผจญภัยมากี่ปีเนี่ย
มันเปลี่ยนฤดูเลยไปเลย ไปหนึ่งอะไรหนึ่งฤดูเลยใช่ไหมเนี่ย
ผจญภัยมากี่ปีวะเนี่ย
เห็นแล้วหนาวเลยวะ
You got <clears throat> Wang speaking.
Has Kamiko's condition improved?
เวงพูดครับผม
Like she cares.
Not exactly, but we're working on it.
And are you integral to her recovery?
I'm not sure it...
Good. Come to my office. I have something I need done.
Will it involve getting paid this? You know, she's a treasure.
แม่งวางสาย <laughs> ยังพูดไม่ทันจบเลย มาแล้วครับ ไล่ผีออกได้ยัง นี่ไงชีบาร์สมาแล้ว
ต้องคุย
พลัง
ต้องคุยอีกรอบอ่ะเนี่ย <chuckles> เพราะเห็น
คลื่นพลัง
quest มัน mark อยู่
ก็สีฟ้ามันเป็น quest เสริม ก็รับไปก็ได้